จะพาแม่ไปช้อปปิ้งรับประกันกระเป๋าแม่ผมเตรียมเงินมาเต็มที่ เพราะว่าเงินของผมนั้นเป็นเงินของแม่ แม่ซื้อเต็มที่ เต็มที่แม่
เงินของหนูเป็นเงินของแม่เหรอ
ใช่ มาถึงแล้วครับพา
ถึงไหนครับ
ถึงที่ไหนเนี่ยผมจะถามอยู่ว่าถึงที่ไหนเนี่ยฮะ
ยังไม่บอกเลย เราก็งง
<laughs> เป็นร้านปลาชุมเป็นอีกหนึ่งร้านของร้านอาหารร้านกาแฟ
ที่เวลาคนไปเที่ยว
ภาษาพวกเราร้านชิลๆที่เราจะต้องมานั่งสวนเสเฮฮากันไปนะครับในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานฉะเชิงเทรานะครับ
ครับ
เราต้องขอบคุณทางรายการที่เลือกจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นอีกทางเลือกในการเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็อยากทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมด้วยว่า
ครับ
ภารกิจของของหน่วยงานที่เราเรียกตัวเองว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานฉะเชิงเทราเนี่ยเราทำหน้าที่ในเรื่องของการจะดึงดูดอย่างไรให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเป็นสิ่งที่เราต้องทำ
ครับ
อย่างเช่นในวันนี้เราอยากจะสร้างการรับรู้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้รู้ว่าสิ่งละอันพันละน้อยที่มีอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นมีอะไร ผมสรุปคร่าวๆให้พี่ทั้งสองได้ฟังนะครับว่าหมวดใหญ่ๆที่คนรู้จากจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นอย่างดี นั่นคือเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวทางศาสนานะครับเรามีวัดหลวงพ่อโสธรเป็นตัวนำเพื่อการศาสนาอย่างนี้เราใช้เส้นทางอิ่มบุญสุขใจ
อ่า
เนี่ยอิ่มบุญสุขใจเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเส้นทางไหว้พระล้วนๆ
ครับ
นะครับมีหลวงพ่อโสธรเป็นเส้นทางหลัก
ครับ
จากนั้นก็กระจายไปยังวัดต่างๆผมยกตัวอย่างเช่นวัดปิตุราชเป็นวัดในเมืองตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่วัดวีรโชติที่เราเคยเห็นภาพวุ้งวิงวุ้งวิง กระจก
หลวงพ่อ
สายหลวงพ่อกามน้ำนะครับนี่คือก็ส่วนหนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอุโบสถทองขนาดใหญ่วัดปากน้ำเจ้าโรที่บางคล้า
องค์บาทองค์ใหญ่
อันนี้ก็น่า
นะครับอย่างนี้เป็นต้นหรือแม้กระทั่งเราจะมองอนาคตข้างหน้าเรื่องของการท่องเที่ยวทางน้ำนะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเราทำแคมเปญที่ใช้ชื่อว่าเที่ยวแปดริ้วพริ้วตามสายน้ำปีที่สามเราไม่สามารถจัดได้ด้วยวิกฤตต่างๆนะครับเราก็แปลวิกฤตให้เป็นโอกาสผมใช้แคมเปญที่เราเรียกว่าหนึ่ง
ได้สถานการณ์
สอง สาม สี่ หนึ่งคืออะไรครับหนึ่งร้อยบาทง่ายๆเช็คอินกดไลค์แฟนเพจ ที เอ ที ฉะเชิงเทรานะครับ
อืม
สามารถที่จะมารับคูปองหนึ่งร้อยบาทเอาหนึ่งร้อยบาทไปเดินชิวๆที่ตลาดบ้านใหม่ร้อยปีใช้เงินได้เลย
โอ้ได้เลย
อันที่สอง สองร้อย สองร้อยคืออะไรครับสองร้อยคือวันนี้ที่จังหวัดฉะเชิงเทรามีพระพิฆเนศสามปางปางนั่งปางนอนปางยืน
ครับ
นักท่องเที่ยวเดินทางไปที่ปางใดก็ได้ไปไหว้ที่ปางใดก็ได้ขอพรทันทีพรนั้นจะเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว หนึ่งพัน บาทสามคืออะไรครับสามร้อยบาทง่ายๆเพียงแค่คุณเดินทางมาเล่นกอล์ฟในจังหวัดฉะเชิงเทราสี่สนามกอล์ฟที่เป็นพันธมิตรเราลดกรีนฟรีให้ทันทีสามร้อยบาทและสี่ร้อยบาทสำหรับพี่ปุ๊โดยตรงเลยนะครับเดือนสิงหาคมเรามีเป็นวันแม่ใช่ไหมครับเรามี Lady Golf ครับ Lady Golf ถ้าผู้หญิงสตรีมาเล่นกอล์ฟเนี่ยเราให้คูปองเงินสดสี่ร้อยบาท นะครับแล้วก็เดือนกันยาก็จะเป็นเดือนที่เริ่มเกษียณอายุ Early Retire ใครที่เกิดปี สองพันห้าร้อยสาม มาเล่นกอล์ฟเราให้คนละสี่ร้อยบาท
วัยนี้พอดีเลย
อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งของการที่องค์กรหนึ่งที่เราจะมีมาตรการในการเยียวยาผู้ประกอบการ
แต่ที่สำคัญเลยคือวันนี้เนี่ยผมบอกแล้วว่าแหมท่านผอพาแม่มาด้วยพามาเที่ยวแล้วต้องมาเจอของอร่อยไง
รู้ใจค่ะว่าของดี
เราต้องเตรียมของเด็ดมาอยู่แล้ว
คือผมสรรหาบอกว่านี่คือ
มันต้องเด็ดอ่ะ
แล้วพอเห็นเสร็จปุ๊บเราก็จะว้าวขึ้นมาเอ้ยแบบนี้มีด้วยเหรอและแบบนี้กำลังจะเกิดขึ้นณที่ร้านแห่งนี้
เออ นี่
ร้านปลาชุมนั่นเอง
นั่นแหละครับนี่ฮะมาแล้วครับผม
สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
ของดีของเด็ดเลยนะครับพี่หลุย
ะ หน้าตาน่ารักสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจ้าของร้านซีกันสวัสดีครับพี่วอ
ชื่อวุฒิครับ
เพราะเลยประจำเลยเรา
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
อะ
ขออนุญาตเสริมนะครับ ผู้หญิงหนึ่งเดียวของ
เขา
ทีมนี้ครับ
พี่รู้ได้ไงว่าแม่เป็นผู้หญิงคนเดียว
อะไร นี่ไงอะไรคะ
ผมก็เป็นเหมือนกันไม่ใช่
อันนี้ตาลโตนดสมูทตี้ครับทำจากลูกตาลสดครับ
ได้
แล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าว
ฮะ
น้ำตาลโตนดใส่เพื่อเพิ่มรสชาติอันนี้ต้องเป็นสายสดชื่นครับ
มีประโยชน์
จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองจากอำเภอ
อ่า
นี่
บาง
อ่าฝาก
นะคะ
คล้าเหมือน
ฝากคุณแม่
มะม่วง
กัน
ไปด้วย
มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองข้างล่างนี่เป็นอะไร
เป็นโยเกิร์ตครับเอาไว้ตัดเลี่ยน
เป็นโยเกิร์ตด้วย
มากอีกแล้ว
บางที
นี่ตัดเลี่ยนด้วย
มะม่วงโยน่าทานลิ้นจี่
ตัวสุดท้ายจะเป็นแปดริ้ว
คุณคุณเรียกตัวสุดท้ายนี่หมายถึงผมหรือหมายถึงอ๋ออ๋ออ๋อ
เครื่องดื่มครับ เครื่องดื่มครับ
เรียกพี่หยวนก็ได้มั้ง
ครับครับ
อันนี้ชื่อแปดริ้วสมูทตี้ครับ
อ๋อนี่ไปริ้วสุด
ขอบคุณนะคะ
ใช่ครับ
เฮ้ย ไม่ใช่ของผมของผม
อ้าวเหรอ
ของผมของผมแหม
เหรอเหรอ มาดีถ้วยเดียวมันไม่พอ
คุณนี่ก็เสิร์ฟดีดีนะคุณเนี่ย
อะไรคือ
แรงบันดาลใจ inspire ใจ
แนวคิด ที่จะทำให้
inspire inspire
ใช่ใช่
ให้มีเมนูที่เป็น signature ของทางร้าน
ก็คือคาเฟ่เราอะครับ แต่แรกคือผมตั้งใจทำให้เป็นคาเฟ่ที่โชว์ความเป็นแปดริ้ว คนฉะเชิงเทรา
อืม ฮะ จริงๆแล้วที่ร้านเราไม่ได้ขายเครื่องแค่เพราะเครื่องดื่มอย่างเดียวมีอย่างอื่นด้วยมีอะไรบ้างฮะ
ใช่ครับ ยังมีพิซซ่าเตาถ่าน แล้วก็เค้กเบเกอรี่นะทำเองครับ
แล้วเตาถ่าน เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาแม่หน่อย
ได้ได้เลย
ที่แม่ชอบมากคือเค้กเพราะร้านกาแฟคู่กับเค้กด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คืออะไรคะ
เออ
อันนี้คือชีสเค้กมะม่วงครับ
มะม่วงใช่ไหม
ไม่ใช่มะม่วงธรรมดาครับ มะม่วงน้ำดอกไม้แปดริ้วครับ
ต้องเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้แปด
สีทองสีทองด้วย
ใช่ครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น
นี่นะ
ครับผมครับ
เค้กมะพร้าวน้ำหอมครับ
อ่า
อันนี้
ก็เป็นมะพร้าวบ้านเราเหมือนกันครับผม
แท้แดนมาแล้วครับผมพิซซ่าฝีมือของหยวนเองนี่เป็นไงแม่หน้าตา
ดี
หน้าตาแล้วขอบคุณมากครับที่ชมหน้าตาผมมีแต่คนชมว่าหุ่นดีด้วยครับ
ใช่ไหมเราจะลองอันนี้
เอาเลยเอาเลยแม่ลองดู
เพราะว่าเราชอบแซ่
ได้เลยไหมแม่
ได้เลยครับ
นี่นี่นะ
บๆเราชอบแซ่บ
ทานได้เลยครับ ถ้าไม่อร่อยก็ฝีมือคุณหยวนครับ
ๆรู้เลยว่าไม่อร่อย
เดี๋ยวแต่สูตร
รู้เลยว่าไม่อร่อยถ้าฝีมือพี่หยวนแล้วก็
แม่ อ่ะผมเอาอะไรผม
อาจจะเผ็ดนิดนึงแซลมอนไหมครับ
ได้ผม smoked salmon ก็ได้
อืมพี่หยวนอร่อยอ่ะมันไม่เลี่ยน
ถ้าเป็นเตาฟืนแท้แป้งสดอะครับ
เราชอบ
เราสังเกตที่ขอบจะเป็นลักษณะ
อืม
ที่ร้านเนี่ยนะฮะถามว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างคนอยากจะมาแล้วเออเดินทางมายังไง
อืม ฝากไว้ว่า
ก็มาวัดหลวงพ่อโสธรก่อนนะครับ อันดับแรกกราบวัดหลวงพ่อเสร็จก็เดินทางมาที่ร้านแค่สามนาที
ครับ อุ้ยใกล้ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับผม จุดสังเกตคือซอยศรีโสธรตัดใหม่สิบเจ็ดครับ
ขอบคุณพี่ด้วยนะ ขอบคุณนะพี่วุฒินะ แวะกันมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเดินทางกันต่อเป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้ท่านผอมา
ค่ะ ใช่ ท่านผอนะเป็นผู้ที่มีความรอบรู้มาก
โอ้
มีความน่ารักอ่ะ มีมุกมีเล่นอะไรคือคือเข้าพวกเราได้อ่ะ
โอ้ วัยรุ่นด้วย
แล้ววัยรุ่นอ่ะ
คือผมเองผมความรู้สึกส่วนตัวผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมผมชอบนะครับ เพราะท่านมีความเป็นวัยรุ่นมากเลย แล้วก็
ใช่ทันสมัย
เป็นคนที่มีความเข้าใจในพื้นที่ แล้วก็เข้าใจในบุคคล เข้าใจในสิ่งต่างๆ แบบรอบๆตัวจริงๆ ประทับใจผมประทับใจมากเลย แล้วก็ขอบคุณท่านผอมากเลยที่พาเราแม่ลูกนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ได้มาดื่มด่ำกับสิ่งต่างๆ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ มันเปิดโลกการเรียนรู้ แล้วก็ที่สำคัญมันเปิดหัวใจพวกเราด้วยว่าจริงๆแล้วการท่องเที่ยวในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยไม่ใช่แค่คุณจะขับรถมาแล้วก็ขับรถกลับแค่วันสองวันมันไม่พอ
อืม อือหือ
เพราะที่นี่มีอะไรดีๆ มากกว่าที่พวกเราคิดและเด็ดจริงๆ
ใช่ค่ะ
ท่านผอก็เดี๋ยวก็ต้องไปทำงานกันต่อ เพราะว่าต้องเดินทาง
ใช่
แล้วก็ที่ร้านก็ต้องดูแลแขก
ต้องดูแลแขก
แต่ลูกจะดูแลแม่ จะพาแม่ไปช้อปปิ้ง
อะไร นี่ชอบอีกแล้วของเรื่องช้อปปิ้งนี่ชอบอีกแล้ว
จริงๆมาฉะเชิงเทราจะกลับไปจังหวัดไหนก็แล้วแต่ต้องมาที่นี่
ต้องปิด ปิด job โดยการช้อปปิ้ง
รับประกันกระเป๋าแม่ผมเตรียมเงินมาเต็มที่ เพราะว่าเงินของผมนั้นเป็นเงินของแม่ แม่ซื้อเต็มที่ เต็มที่แม่
เงินของหนูเป็นเงินของแม่เหรอ
ใช่ ผมไม่มีเงินให้ผมก็ใช้เงินแม่
โอ้โห
เอาแม่พร้อมยังไปลุยนะไปช้อปปิ้งกันครับคุณผู้ชมฮะไปลุยเลยครับผม
เอาไปได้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 เอาไงเอาไงเอากันค่ะ
ครับผม
ไปค่ะ ไปช้อปปิ้งกัน
ล้างมือล้างมือเออเอาเฮ้ย
อ้าวโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สีสีครับเจ้าของร้าน
อือหือ
รู้จัก มาหลายเที่ยวที่บ้านนี่มานี่ต้องซื้อช้อปปิ้งของที่ก้อนเขาดัง
ตอนนี้ดูดู
สวัสดีครับพี่ชวด
พี่โชติครับเออโชติครับโชติครับครับครับ
โอ้ โห อ้าวพี่ชวดเนี่ยดูดิ
เห็นไหมทุกที่เลยสนิทมากเจ้าของร้าน
ไม่เคยจำชื่อเจ้าของได้ถูกต้องเลย
โอ้ สนิทมากเลย
เอาไปไหนมาไหน
อ่ะ นี่เราไปเที่ยวกันมาวันนี้ก็เรียกว่าจะกลับกรุงเทพแล้วเราก็เลยต้องผมเลยพาคุณแม่นี่คุณแม่
อืมครับ
เพราะว่าร้านเนี้ยดังเรื่องของฝากมาก
เออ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 
แล้วก็ที่บ้านลูกหยวนเนี่ยจะเป็นลูกค้าที่นี่ประจำ
ใช่ใช่ เขาชื่อโอ้ลูกค้าประจำ
โอ้
ก็เลยต้องไม่ได้ต้อง
เดินมัน มันมีแลนด์มาร์คสำคัญแม่อ่ามันมี
ต้องพามา
ครับ
แลนด์มาร์คสำคัญพอเดินจากประตูปุ๊บมันก็มีที่เลยจริงๆต้องไปกันที่นี่กันทุกคน
เออ คือเข้ามาปุ๊บต้องไปตรงนี้ก่อนเลย
ไปที่นี่กันทุกคนเลยจริงไหมต้องถามพี่โชติ
โอ้ ถูกที่แล้วครับ
นี
ต้องมาที่นี่เลย
่
คือทุกคนเข้ามาปุ๊บต้องเลี้ยวไปตรงนั้นก่อน
เออ
ถ้าต้องมาที่ตู้นี้ก่อน
ตรงเข้ามาตรงนี้เลยครับอ่า นะครับ
อ๋อ
นี่ก็คืออะไรครับพี่โชติ
นี่คือชิฟฟ่อนเค้กครับ เพราะว่าของเราเนี่ยคือเด่นเรื่องชิฟฟ่อนเค้กอ่าครับ
อ๋อ เด่นดังเรื่องชิฟฟ่อนเค้กลูกค้าจะต้องมาเราก็ไปเลย
ครับชิฟฟ่อนเค้ก
ลุยเลยแม่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามโชติก่อนนะว่า
นี่ครับ
อะไรบ้างคะ
มีหลายมีหลายรสชาติครับรสชาติที่ขายดีที่สุดอ่ะ
แน่นอนครับคือชิฟฟ่อนมะพร้าวนะชิฟฟ่อน
เห็นไหมแม่มาถูกทาง
มะพร้าวนี่แม่ก็ชอบมะพร้าว
มะพร้าว
มาถูกทาง
ถูกทางเลยครับ
อย่างคุณแม่เนี่ยชอบทานใช่ไหมฮะแม่ผมชอบทานเค้กคราว
ครับ
ค่ะ
นี้ว่าคุณแม่เขาจะกลับบ้านไปแถวแถวเออโอ้ยไม่ต้องไปถึงเขาใหญ่หรอกมั้งอ่ะสมมติแถวแถวลาดพร้าวสมมติแถวลาดพร้าว
อ่าครับ
อยู่ทันไหมนอกตู้เย็นได้กี่ชั่วโมง
โอ้สบายมาก ห้า ชั่วโมง เพราะว่าเราทำจากโรงงานของเราเองครับอ่าอีกตัวหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับ
อ่าแล้ว อะไรฮะ
ก็ขนมปังสังขยา
ขนมปังสังขยา
นี่ครับ อันนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับ อันนี้จะเป็นพายนะครับ จะมีพายมะพร้าว พายลูกตาลนะครับอ่า
อ๋อนี่คือพาย
อันนี้เป็น soft cake ครับคุณแม่ soft cake เนี่ยแล้วแต่ชอบเลยนะครับ มันก็จะมีกาแฟนมสดนะครับ ช็อกโกแลตนะ อันนี้จะเป็นมะพร้าว มะพร้าวอีกแล้ว เพราะว่ามะพร้าวที่ฉะเชิงเทราดัง
ใช่ใช่มะพร้าวดังมะพร้าวน้ำหอม
ครับ
เอาไหมแม่เอาไหม
ใครจ่ายตังค์วะ
เอาไหม แม่มากับผม
เออ
แม่หยิบทุกอย่างเต็มที่แม่ไม่ต้องห่วงเลยเพราะแม่ก็รู้ว่าผม
ไม่มีตังค์
แม่
ใช่จ่ายเองก็ได้วะ
แม่เล่นอย่างนี้ก็ต้องเอาตังค์แม่ถ้าแม่เล่นอย่างนี้ต้อง
โอเค
เออแม่เล่นอย่างนี้ก็ต้องเอาตังค์แม่ อันนี้ซื้อของเสร็จปั๊บเราก็กลับกรุงเทพกันดีกว่าแม่
แม่กลับแล้วเพราะว่าแม่ครบหมดแล้ว
เออกรุงเทพ
เฮ้ยไม่ได้สิวะ
ทำไมอ่ะ
แม่ว่าแม่ครบแต่ว่าแม่คิดขึ้นมาปิ้งเลยนะขออนุญาตนะคะคือว่าเมื่อวันนี้ผอ.การท่องเที่ยวอ่ะ
ครับ
ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะสำนักงานฉะเชิงเทรา
ค่ะ ในประเทศไทยเนี่ย ใช่มาพาเที่ยวแล้ว
ครับ อือ
อ๋อ
ยังพูดอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่แม่จะต้องไปแม่มีความคิดว่าแม่ต้องไปมาแล้ว
หือ
อะไรของแม่
เพราะฉะนั้น พี่หยวนกลับไปกรุงเทพแม่จะยังนอนที่นี่หนึ่งคืน
เมื่อประมาณ มันไม่เกินห้าห้าวิที่แล้วแม่บอกว่าไปกลับบ้านกันแล้วอยู่ดีแม่ก็
แวะขึ้นมาไงไม่ได้
แม่ก็จะอยู่ที่นี่แล้วไล่ผมกลับบ้าน
คืน หยวนกลับไปก่อนเพราะหยวนมีงานไงหยวนงานเยอะแม่ยังชิวๆ
ก็ผมมีหนี้ไงแม่ผมต้องทำงาน ผมมีหนี้ผมต้องทำงาน
ใส่ก็น่าสงสารเนาะ
เออก็ต้องทำงานผมมีหนี้มีอะไร
ให้เขากลับไปก่อนแล้วเดี๋ยวแม่จะอยู่อีกวัน
เฮ้ยแม่จะดีเหรอแล้วผมไม่ได้อยู่ดูแลแม่แล้วแม่จะอยู่ได้ไหมล่ะ
แม่ขอเที่ยว แม่จะได้แม่ว่าแม่ได้
แม่ได้นะ
เดี๋ยวแม่จะไปหาโรงแรม
แม่ไม่ต้องห่วงเลยถ้าเรื่องที่พักนะคือลูกเนี่ยไปค้นลูกเป็นคนละเอียดละออลูกค้นหาลูกแบบว่า search แบบเป็นเป็นร้อยร้อยที่
ใช่ใช่นี่ยอมรับจริงจริง
search ให้มันทั่วทั้ง landmark ทั้งความสะอาดทั้งความปลอดภัยทั้งราคาผมก็เลยไปเจอมาอยู่ที่หนึ่ง
เออที่ไหนแนะนำ
เจ เค Living
เจ เค Living ดีเหรอ
โอ้ ผมจัดการเดี๋ยวผมจะกดแมปอะไรให้แม่เรียบร้อยแบบพุ่งไปที่โรงแรมได้เลย
เจ เคเจ เค Living
ถูกต้องที่นี่คือสะอาดปลอดภัยคือแม่อยู่แล้วแม่จะรู้สึกแบบเฮ้ยอบอุ่นปลอดภัยเพราะเวลาถ้าเราไม่ปลอดภัยเราจะนอนไม่หลับหรอก
อ๋อเพราะว่าพี่อยู่จะเป็นห่วงแม่ด้วยนะพี่หยวนก็ห่วงแม่
เออแล้วราคา ราคาคุ้มค่าราคาคุ้มค่าคุ้มราคาทุกเม็ดเงินที่เสียไปเพราะว่าผมเอาบัตรแม่รูดเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะดีค่ะ
ผมเอาบัตรเครดิตแม่กดเรียบร้อยรูด
เจริญเลยนะคะลูกชายเพื่อเพื่อ
เอ้าช่วงนี้ต้องอุดหนุนไงอุดหนุนคนใช่ปะล่ะหลังโควิดมา
อ๋อได้ ได้สบายอยู่แล้วร่ำรวย
New Normal แต่ว่าวันนี้ขอบคุณด้วยขอบคุณพี่โชติด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะพี่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่โชตินะฮะ
โช
ครับพี่
ติ
ขนมบ้านอุ๋มอยู่ตรงไหนฝากนิดนึง
ครับผม อยู่เส้นฉะเชิงเทราบางปะกงครับขากลับก่อนขึ้นมอเตอร์เวย์ครับ
ครับ อ่า
โอ
มีที่ติดต่อไหม
้
Facebook หรือว่าไอจงไอจีอะไรมีไหม
เออ
ครับผม เฟซบุ๊กคือขนมบ้านอุ๋ม
ครับ
นะครับ ไอ จี ก็ขนมบ้านอุ๋ม
อ่า
อ่าไลน์ก็ขนมบ้านอุ๋ม
โอ้โห
โอ้
โอ้ครับ
search อย่างนี้ง่ายง่ายง่าย
เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
เอ่อภาษาอังกฤษก็ได้ครับภาษาไทยก็ก็เจอ
คือจริงๆแล้วภาษาอังกฤษภาษาไทย search เจอหมด
อังกฤษก็ได้ไทยก็ได้ search เจอหมดเดี๋ยวนี้สบายเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
สบายทุกอย่าง
ทำดีมาก
ครับ
ขอบคุณพี่โชติมากนะฮะขอบคุณ
เลยอ่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมครับ
แล้วก็
ไปอุดหนุนขายดีนะคะเพราะของดีเราต้องเชียร์กัน
ครับ
ถึงคุณผู้ชมฮะต้องบอกเลยว่าก่อนจะจากกันไปคือคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะติดตามอะไรก็แล้วแต่นะที่เป็นเรื่องของแบบว่าที่พักดีๆอาหารดีๆที่เที่ยวเด็ดๆไม่ต้องไปเหนื่อย
เราได้พูดเรื่องสาขาหรือยัง
search ไปค้นหามาดูรายการเรานะครับเข้าไปง่ายๆเลยไม่ว่าจะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดใหม่นะ
Facebook นะฮะในเพจหรือว่า YouTube Channel เนี่ยนะครับให้พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ Me Style Home and Living Magazine คุณจะเจอความมีสไตล์แบบที่มีชีวิตจริงๆไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือแล้วเดี๋ยวแม่ปุ๊กับลูกหยวนเนี่ยนะฮะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวให้ทั่วเลยแล้วไปหาของดีๆเด็ดๆเอาแบบที่คุณเนี่ยยังไม่เคยรู้หรือถ้ารู้เราจะรู้ลึกกว่าอีก
ไปที่ต่างๆค่ะ ถูกต้องเลย
เพราะเราอยากให้คุณผู้ชมนั้น อยู่ดีมีสไตล์วันนี้ผมก็ให้แม่ลงพักเนาะแล้วผมเองก็ลากลับกรุงเทพด้วยแม่
ค่ะ ไปนะคะแล้วก็หลังจากลาท่านผู้ชม
ครับผมอ่ะคุณผู้ชมครับ
เพราะเราจะเจอกันในจังหวัดหน้า
ครับผม
นะคะ
สวัสดีนะครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะลูกเข้าไปเลยเอาไปเลย
<laughs>